ของของมึงอ่ะมันจะติดตัวไปจนวันตายนี่นะฮะประโยคเทพซ่าของเรื่องลองของนะครับมีทุกภาคนะครับผมชอบมากเลยคือเขาเอามาพูดทุกภาคนะฮะการกลับมาอีกครั้งของพนอนะครับในเรื่องนี้ก็คือพนอภาคสองนะครับเป็นจุดกำเนิดของครูพนอในเรื่องลองของนะครับสำหรับใครที่เคยดูลองของแล้วอยากจะรู้จุดกำเนิดของครูพนอนะครับแนะนำให้ดูสองเรื่องนี้นะครับพนอภาคหนึ่งและภาคสองเขาจะทำต่อกันเลยนะฮะดูต่อกันเลยซึ่งภาคสองเนี่ยเพิ่งเข้าโรงเลยพอดีผมได้มีโอกาสได้ไปดูรอบสื่อนะฮะโดยเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับก็จะต่อจากภาคหนึ่งเลยนะครับผมอ่าโดยในภาคสองเนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับพนอที่โตขึ้นอีกระดับหนึ่งก็คือเข้ามหาลัยแล้วก็คือตอนเนี้ยเป็นมหาลัยครูนะครับผมก็คือเอนติดแล้วครับผมแต่ว่าหนังเนี่ยจะบอกคร่าวๆว่าตัวพนอเนี่ยความจำเสื่อมแล้วก็ใช้ชื่อใหม่ชื่อว่าฟ้า
น้องวันแรก
คือตัวพนอเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อก่อนทำอะไรลงไปไปฆ่าคนมาเท่าไหร่เล่นของอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องเลย
นอนเดินมากับใครก็ไม่รู้อะ สงสัยจะเป็นเพื่อนใหม่
ไอ้พวก
แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับทำให้พนอเนี่ย
พวกนั้นอะ โคตรน่ารำคาญเลย ไม่รู้จะหาเรื่องอะไรกันนักกันหนา
ความจำกลับมาแล้วก็กลายเป็นพนอคนเดิมนั่นแหละแต่พนอก็ยังมีความเป็นคนดีอยู่แหละในพูดง่ายๆนะฮะอันนี้คือเนื้อเรื่องคร่าวๆนะเดี๋ยว spoil มากไม่ได้คือมันก็จะมีความแบบ ลึกลับซับซ้อนหักมุมแล้วก็สยองขวัญแนวไล่เชือดนะฮะอันนี้คือมีครบ
ภวะปิศา
ซึ่ง ก็รู้สึกว่าทำได้ดีนะแต่ในมุมของเนื้อเรื่องก่อนละกันเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความไม่สมเหตุสมผลบางอย่างนะครับผมซึ่งรู้สึกว่า
จะมาเวสุโกมา แล้วมึงคิดว่า
ถามว่ามองข้ามได้ไหมมันก็ได้แต่คือ
เหี้ย พนอมากที่สุดอะ
รู้สึกว่าอยากให้มันอย่างที่ผมรีวิวไปในภาคหนึ่งคือมันยัง dark ไม่พอนะอยากให้มัน dark กว่านี้รู้สึกว่ามันยัง
ด้วย
จมดิ่งและดราม่าไม่มากพอ
ดูซิมันจะทนเห็นเพื่อนมันตายต่อหน้าได้ไหม
ต่อไปเรื่องการแสดงการแสดงเนี่ยต้องชมน้องเชอปางจริงคือ คือคือน้องเล่นดีมากนะครับภาคนี้คือรู้สึกว่าพัฒนาการของน้องคือมาไกลมากภาคหนึ่งคือยังไม่ได้ดีขนาดนี้ภาคนี้คือบอกตรงๆว่าขนลุก
ดีได้
คือบางฉากนี่คือน้ำตาไหลเลยนะคือน้องเล่นดีมากๆอ่ะเออ
คนตาย
คือ
โลอองพนอมันจำทุกอย่างได้
คือพูดง่ายๆคือเป็นนักแสดงแถวหน้าได้แล้วอะแล้วก็ชินชินวุฒิชินชินวุฒิเนี่ยอืม
ทางเดียว เองต้องฆ่าพนอ
ดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งนะแต่ว่าอย่างในหนังเนี่ยก็ก็จะมีเล่นแบบแข็งๆนิดนึงเก๊กๆหน่อยๆนะแต่ก็
เหี้ยที่เล่นของอย่างพวกมึง สมควรตาย
โดยรวมก็ไม่ได้แย่นะครับก็ถือว่าโอเคแต่ว่าฉากที่แบบต้องเจ็บปวดหรือทรมานอะไรแบบเนี้ยมันยังรู้สึกว่ายังไม่ได้นะเออแต่ว่าก็ไม่ว่ากันก็ ก็ไม่ค่อยเห็นเขาในจอจอนี่เท่าไหร่นะครับจอหนังอ่ะเออก็เลยอ่ะไม่เป็นไรอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นนักแสดงอื่นๆก็เล่นโอเคหมดนะยังมีตัวประกอบที่ยังมีแข็งๆบ้างนะครับแต่ก็ไม่ว่ากันนะเออแล้วก็ ต่อมานะครับเรื่องภาพแล้วก็เอฟเฟกต์ความโหดนั่นก็คือยังคงความแหยะเหมือนเดิมนะครับภาคหนึ่งเป็นยังไงภาคสองเป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่าภาคเนี้ยคือผมชอบนะมันแหยะก็จริงมันโหดก็จริงแต่มันติเรื่องคือ
วันนี้พนอรับน้องวันแรกอะ
มุกมันซ้ำ คือเวลาแหยะมันจะแหยะซ้ำๆ
นอนเดินมากับใครก็ไม่รู้อะ สงสัยจะเป็นเพื่อน
ผมยกตัวอย่างนะอันนี้ผมไม่ spoil
ไอ้พวกพี่พวกนั้นอะ
อ่ายกตัวอย่างหนังไล่เชือดแล้วกันสมมติคุณไอตัวเนี้ยมันฟันคอขาด
แม่งโคตรน่ารำคาญเลย ไม่รู้จะหาเรื่องอะไรกัน
แล้วมันก็ไปฟันอีกคนนึงคอขาดคือมันก็จะเป็นฉากโหดคอขาดไปเรื่อยๆผมก็รู้สึกแบบเอ้ยมันมันซ้ำไปมั้งอะไรเงี้ยแต่โดยรวมแล้วเอาโดยรวมนะภาพรวมอ่ะให้เจ็ดสนุกคือลุ้นสยองแล้วก็แหวะ
อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู
บางฉากก็รู้สึกมันแหวะดีนะสมจริงมากเออมันจะมีบางฉากที่มันรู้สึกแบบโอ้
เอ มาวะปิศา
ทำไมมันสมจริงขนาดนี้วะ
จะมาเวสุ
เออแต่รีวิวยาวนิดนึงครับพอดีไปดูรอบสื่อมาก็ อยากให้ไปดูครับอุดหนุนหนังไทยก็ถือว่าดูผู้กำกับมีความตั้งใจทำสูงนะ ไม่ว่าจะเป็น ซี จี นักแสดงก็พยายามเต็มที่อ่ะผมรู้สึกว่าทุกคนพยายามกับ เรื่องนี้จริงๆนะ ก็คือชอบนะครับ โดยรวมคืออวยเลย อันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับได้เงินมาจ้างอะไรนะนะ คือชอบจริงๆก็ไม่ดีก็บอกไม่ดีดีก็บอกดีนะครับผม ก็ถ้าเต็มสิบก็ให้เจ็ดผมให้ประมาณเจ็ดนะ อีกนิดนึงเรื่องดราม่าถ้าใส่ดราม่าไปหนักๆอ่ะ มันจะแบบ แปดเลย
อยู่กันดีๆไม่ได้
แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะ
มันคงต้องตาย
ของแบบเนี้ย ลองแล้วทำแล้ว มันจะติดตัวพวกมึงไปจนกว่าจะตาย